สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็ จะ มานำเอารถเจ้านายนะครับ เพื่อไปเข้าศูนย์นะครับเข้าศูนย์ซ่อมนะครับ เป็นรถเบนซ์นะครับ ก็รถเจ้านายตอนนี้ก็ยังอยู่ในบ้านอยู่เดี๋ยวเราจะ ออกเดินทางไปพร้อมๆกันเลยนะครับเพื่อจะไปศูนย์ เบนซ์ที่ บางนาตราดนะครับ ประมาณกม สามนะครับ ประมาณนั้นนะครับตอนนี้ยังอยู่ในบ้านอยู่เราจะออกเดินทางกัน ไปณบัดนาวนะครับโดยสุทัยชาแนลนะครับวันนี้ ก็ไม่มีอะไรที่จะมาทำคลิปก็เลย ขออนุญาตเจ้านายนะครับทำคลิป นะครับเอารถเบนซ์ เอารถไปเข้าศูนย์นะครับซึ่งรถก็ยังไม่ถึงปีเลยนะครับถอยมาป้ายแดงนะครับคันนี้เลย นะครับ ก็ไปเราจะตามไปด้วยกันนะครับไปที่ศูนย์ เบนซ์ นะครับ ถนนบางนาตราดประมาณกมสิบสามแถวแถว วัดสี่เอี่ยมนะครับ ออยู่แถวแถวโรงแรม เมเปิลเมเปิลนะครับประมาณนั้นนะครับ ไปเราจะลุยไปด้วยกันเลยนะครับขับรถตามกันไปเลยนะครับณโอกาสนี้ ก็ ต้องขออภัยด้วยถ้าเสียงไม่เพราะไปเลยตามเจ้านายไปเลยนะครับตอนนี้ขับตามกันไปแล้วนะครับ ก็ใช้เวลาสั้นๆนะครับคลิปนี้ก็ยังไงก็ฝาก กดติดตามนะครับสุทัยชาแนลนะครับ